อีกสักครู่นะครับพระสงฆ์ การประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีในวันนี้นะครับ ซึ่งประกอบด้วย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าวของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ใจ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระพุทธ ถวายแด่พระธรรม น้อมนำตักบาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบในสิ่งที่ต้องการ และปรารถนา ในเบื้องหน้านี้เทิน สาธุ สาธุ สาธุแม่ออกมาเราก็ต้องดูแลนะครับ ประคับประคอง ประงบประหงม เหมือนคนทุกอย่างนะครับต้องกลางคืนก็ต้อง เอาอาหารไปเลี้ยง นะครับ เมื่อเลี้ยง ท้องเกือบ2 ปี 22 เดือนนะครับ เกือบ2 ปี ฉะนั้นก็ 22 เดือน กว่าจะได้คลอดออกมานะครับ แล้วก็เมื่อคลอดออกมาเสร็จ นะครับ ต้องเลี้ยงดูอีกอย่างน้อย 12 เดือนหรือ 1 ปี ถึงจะได้หย่า อย่างน้อยนะครับ 1 ปี ถึงจะได้หย่า จากแม่หรือเอาออกจากแม่ก็จะมีการไปชี้เพื่อเป็นการเทิดทูน ศาสนาเรานะครับ ให้ สาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลายผู้นับถือศาสนาพุทธเราได้เห็น การกระทำการปฏิบัติของแม่ช้างลูกช้างเราครับเปิดหมู่บ้านชุมชนยนต์วิถี บ้านหนองบัววัดป่าอาเจียงทุกท่านนะครับ ทุกจังหวัด ฉะนั้นก็วันนี้ทาง วัดป่าอาเจียงโดยการ เต้รับเอาไว้เต้รับลงเลย เต้รับลงเลยลูกพี่ ไอ้ยังจะได้เร็ว 5 ปีนะครับ เรื่องช้างนะครับช้างเนี่ย อายุประมาณ 15 ปีขึ้นนะครับเขาถึงจะ มีการ
ทันตุสัมภโลโกวินัสสตุมังภวันวันตรายโยสุขีที ยุโกภวะอภิวาทนาสีลิส วุ ตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง ร่ำรวยร่ำรวยอย่างเงี้ย
วัฒนธรรมทุกจังหวัดนะครับที่ได้มาร่วม ตักบาตรอาหารแห้งกับทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ด้วยเกียรติ ประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่าน บางทีทุกจังหวัดอย่าไม่มี วิธีกรรมอย่างนี้นะครับ สุดยอด โชว์หน่อยโชว์หน่อยสองมือสองมือสองมือ ชื่นใจมากครับขอบคุณอย่างสูงครับ โอกาสหน้า ถ้าเรามีโอกาส เราก็จะไปเยี่ยมเยียนท่านนะครับ